House View ประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ความอ่อนแอของ Regional Bank ในสหรัฐชัดเจนขึ้นตามที่เราคาดไว้ หลังงบธนาคาร Zions Bancorp และ Western Alliance เผยหนี้เสียเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะ Zions ที่ขาดทุนกว่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์จาก ซี แอนด์ ไอ Loan ผ่าน California Bank and Trust ซึ่งตามหลังกรณีล้มละลายของ Tricolor Holdings และ First Brand จุดกระแสความกังวลว่า Cockroaches ในระบบธนาคารอาจยังไม่หมดไป ขณะที่จำนวนบริษัทสหรัฐที่ยื่นล้มละลายเพิ่มขึ้นแตะ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แห่ง year to date ท่ามกลางเศรษฐกิจชะลอตัวจากนโยบาย tariff เรายังคงแนะนำหลีกเลี่ยงหุ้นกลุ่มธนาคารสหรัฐ เนื่องจากปัญหาเล็กอาจลุกลามสู่ความเสี่ยงเชิงระบบได้ มากันที่ภาพรวมตลาด เมื่อคืน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลบ ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นำลงโดยกลุ่ม Financial จากความกังวลหนี้เสียในแบงก์เล็ก เท็น year yield ร่วงลบ เจ็ดจุดห้า บิป สู่ สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามงบ ที เอส เอ็ม ซี ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ยังช่วยหนุนความเชื่อมั่นในธีม เอ ไอ ในส่วนของข่าวแรก ที เอส เอ็ม ซี รายงานรายได้และกำไร คิว สาม โต สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year พร้อมปรับเพิ่มคาดการณ์รายได้ปี ยี่สิบห้า เป็น mid สามสิบเปอร์เซ็นต์ growth ขณะที่ Oracle คาดว่ารายได้ปี สามสิบ จะโตถึง ยี่สิบ billion dollars และ อี พี เอส โตเฉลี่ย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สะท้อนความแข็งแกร่งของ เอ ไอ Supply Chain ที่ยังไม่เข้าสู่ฟองสบู่ และยืนยันว่า เอ ไอ คือ Secular Growth Theme ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว ผู้ว่าการเฟด คริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ ส่งสัญญาณว่าเฟดควรลดดอกเบี้ยอีกเพียงหนึ่งครั้งในปีนี้ และระมัดระวังหลังจากนั้น เนื่องจาก Core Inflation ยังสูงกว่าเป้าหมายและมีแนวโน้มเร่งขึ้น จาก Input Price ภาคการผลิตที่เพิ่มเป็น สี่สิบเก้าจุดสอง จุด สะท้อนแรงกดดันจากต้นทุน Tariff และความเสี่ยง Pass-through Inflation ในระยะถัดไป สหรัฐรายงานขาดดุลงบประมาณปี สองห้า ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ล้านล้านดอลลาร์ จากรายได้ภาษีศุลกากรที่เพิ่มขึ้น แต่ภาระดอกเบี้ยยังพุ่งแตะ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ สูงสุดเป็นประวัติการณ์สะท้อนฐานะการคลังที่เปราะบาง ขณะที่ Philadelphia Fed Survey ชี้ว่าภาคการผลิตหดตัวลบ สิบสองจุดแปด จุด บ่งชี้เศรษฐกิจอ่อนแรงและภาระหนี้ที่อาจกดดัน ยู เอส T Supply ให้ล้นตลาดต่อเนื่อง เราจึงไม่แนะนำการลงทุนในตราสาร Long Duration ภายใต้สภาวะนี้